มันชื่อเพลงเหรอ เพลงเหรอ
ขบวนยี่สิบสามครับอีสานวัฒนา กรุงเทพอุบลราชธานี
Attention please the train number for to train number
ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งเก้าทำขบวน นี่บรรยากาศฝนตกนะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีครับรถพร้อมออกเดินทาง
ขบวนสองสามออกจากสถานีชุมทางบางซื่อสถานีรับส่งผู้โดยสารสถานี บางซื่อแท็กซี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานี
ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งเก้า ทำขบวน เดินทางโดยสวัสดิภาพ และปลอดภัยทุกท่าน
ในชานชาลาที่หนึ่งสักครู่จะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษในเส้นทางประกาศขบวนที่สี่ศูนย์สุราษฎร์ธานีกรุงเทพ เข้าสู่สถานีชานชาลาที่หนึ่งค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเร็วที่สามสามกรุงเทพหนองคาย มีตั๋วโดยสารแล้วรอการโดยสารในชานชาลาที่สอง ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถ
ไปแล้วครับขบวนยี่สิบสาม
ที่หนึ่งสามสามกรุงเทพหนองคายมีตั๋วโดยสารแล้วรอการโดยสาร
อีสานพัฒนา
สถานีปลายทางกรุงเทพรอรับได้ที่ข้างชานชาลาที่หนึ่งครับ
ขบวนสี่สิบครับขั้นเข้าชานชาลาที่หนึ่ง มาจากสุราษฎร์ธานีครับ นั่นนะกำลังมาแล้วแสงไฟเข้ามาสวยงามมาก เพราะว่าฝนตกนะแสงกระทบรางแล้วก็ดูสวยเลย
กำลังจะเดินข้ามผ่านไปมาในชานชาลาที่หนึ่งระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้ามาจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งด้วยครับ
ขบวนรถสี่สิบนะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพกำลัง เข้าชานชาลาที่หนึ่ง นี่คือบรรยากาศ กลางคืนฝนตกนะปกติไม่ได้มาหรอกฝนตกเนี่ย วันนี้เลิกงานค่ำนะครับมืดเลยก็เลย ตัดสินใจเข้ามาดูสิว่าจะเป็นยังไง มาแล้วนะครับ ใกล้เข้ามาแล้ว อันนี้เป็นเลนระยะแบบ portrait นะฮะสี่สิบห้ามิลถ้าคูณสอง อ่าระยะ full frame ก็เก้าสิบ มิลนะฮะ อาจจะดูใกล้หน่อยเอา เพราะเลน สั้นกว่านี้ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ ตอนนี้รถเข้ามาแล้ว
ได้รับอันตรายได้ ในส่วนชานชาลาที่หนึ่งระมัดระวังอันตรายจากรถเข้าจอดเทียบครับอีกสักครู่ชานชาลาที่หนึ่งรถด่วนพิเศษตามประการที่ สี่สิบ จากสุราษฎร์ธานีปลายทางกรุงเทพกำลังเข้ามาจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับ ในชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งระมัดระวังอันตรายจากรถเข้า
โอ้ ขบวนหนึ่ง สามสามนะฮะ
ครับ
เข้ามา จอดชานชาลาสอง
หนองคายครับ
อันนี้จะเป็นสาวๆนักเรียน
รถจอดเทียบในชานชาลา
นักศึกษาวิชาทหารนะครับมาจาก เขาชนไก่นะครับก็จะขึ้นรถไปที่เชียงใหม่กลับบ้านเกิดนะครับ มาจากมทบ
Number one T T
สามสามว่างั้นนะ
อยุธยา Station กรุงเทพออกจากชานชาลาบางซื่อไปแล้ว
ได้รถจาก สี่สองศูนย์เจ็ด นะครับ สี่สองศูนย์เจ็ด อัลสตอม
ชานชาลาที่สองขอไปครับในชานชาลาที่หนึ่งครับรถด่วนพิเศษ
ทำขบวน ในตัวรถนั้นก็กำลังขนสินค้า ขึ้นรถอยู่ ตอนนี้ฝนก็ซาซาลงแล้วลงไม่หนักแล้ว ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที วันนี้ก็วันพุธ ที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กรุงเทพปลายทางสถานีหนองคาย
อาจจะดูทุลักทุเลหน่อยสำหรับผู้โดยสารแม้กระทั่งพนักงานเอง
กับ
เพราะว่าฝนตก
ในชานชาลาที่สองที่เรียบร้อย ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามสามกรุงเทพปลายทางสถานีหนองคายจอดเทียบในชานชาลาที่สองในขณะนี้ครับจากเป็นขบวนรถไฟสถานีหนองคายสถานีครับที่นี้ครับในประชาชนในชานชาลา
ดูสายฝน
อยุธยาสระบุรี
ผ่านแสงไฟ
หัวใหญ่จังชันขอนแก่น
ฟ้าก็แลบแป๊บแป๊บแป๊บ ทางโน้นก็ยกของอยู่นะขึ้น ตัวรถอยู่ ขาเก้าอี้นะยกไม่เข้า ยกยังไง อ๋อเข้าได้แล้วเมื่อกี้เห็นค้างอยู่ตั้งนาน เสียงหวีดลั่นนี่ มี สาวๆแถวนี้ตกใจ กรีดกราดกันสนุกสนานเลยนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ห้านะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ก็ขนของกันอยู่นะดูแหมยังไม่เสร็จเลย น่าจะใกล้แล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับถนนด้านนอก บริเวณช่วงหน้าสถานี ได้เวลาออกแล้วครับ เสียงหวีดนั้นไม่ กดถ่ายไม่ทันนะฮะ วันนี้ภาพอาจจะสวยหน่อยนะ อัลสตอมสี่สองศูนย์เจ็ด รับหน้าที่ ทำขบวนหนึ่งสามสาม กรุงเทพหนองคาย ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย ทุกท่านครับ ตู้สุดท้ายแล้วคันสุดท้าย เดินทางโดยปลอดภัยนะถึงหนองคาย โดยสวัสดิภาพทุกท่าน ชานชาลาที่สามนะครับขบวนห้าหนึ่งกรุงเทพเชียงใหม่ วันนี้มี น้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะครับมาจากเขาชนไก่ จะนั่งรถไปกับขบวนนี้ครับห้าหนึ่งไปที่เชียงใหม่
สักครู่ขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าหนึ่งจะเข้าเทียบในชานชาลาที่สามค่ะ ก่อนผู้โดยสารขึ้นขบวนรถควรดูตัวโดยสารลงคงที่ดูเลขที่นั่งของป้ายข้างรถ สัมภาระที่นำติดตัวมาอย่าหล่น นำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถ
น้องๆก็วิ่งไปรอรถแล้วนะขบวนห้าหนึ่ง เสียงประกาศมาก็พากันไปรอแล้ว
น้องนักเรียนรอดอนะคะให้เข้าสู่ที่ร่มก่อนนะคะเดี๋ยวรอให้รถเข้ามาจอดในชานชาลาที่สามก่อนแล้วค่อยเดินมาขึ้นขบวนรถนะคะ
เจ้าหน้าที่ประกาศแล้วนะครับให้รถมาถึงก่อนค่อย ไปขึ้นรถนะฮะยังไม่ต้องรีบ
ให้น้องๆมาอยู่ในบริเวณอาคารสถานีก่อนนะคะอย่า
ก็เป็นบรรยากาศความสุขชีวิตแล้วก็การไปฝึกมานะเด็กคนสนุกกันน่าดู ฝนตกด้วย จากที่ถามมาฝึกแค่สามวันนะครับที่เขาชนไก่ นี่ฝนเทลงมาหนักๆอีกแล้ว แสงไฟจากรถขบวนห้าหนึ่ง น่าจะมาแล้วนะฮะ
ในชานชาลาที่สามระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
ชานชาลาที่สาม ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีในค่ำคืนวันพุธที่ยี่สิบ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รถจาก จี อี เอ สี่ห้าห้าสอง
ทางบางซื่อสถานีชุมทางบาง
ทำขบวน
ขบวนรถพร้อมเส้นทางชลาที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าลงเส้นเชียงใหม่ ผู้โดยสารระดับ
นี่คือรถขบวนห้าหนึ่ง
ในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ห้า
เดินทางกรุงเทพ
ของสัมภาระของท่านบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
เชียงใหม่ นักศึกษาวิชาทหารก็พร้อมขึ้นรถกันแล้ว
ไต้หวันความเป็นความ ขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารที่ร่วมทางด้วยความกรุณาใช้ไปในความที่ของเป็นที่ทำการเข้านั้น อันตรายพลัดตกลงมาในขณะขบวนรถวิ่งได้
นี่คือรถขบวนห้าหนึ่งนะครับ เพิ่งจะออกมาวิ่งได้ไม่นานนะฮะเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาได้สามเดือนนี่แหละฮะ จากที่หยุดไปพักหนึ่ง นี่คือรถไฟเที่ยวสุดท้ายของสายเหนือ ภาพวันนี้อาจจะเป็นมีฝนโปรยปลายรถกับขบวนตัวรถนะ รถยังจอดนิ่งอยู่ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาที
ถามอะไรน้องมองหน้าถามอะไร อะไร นี่ไงมอง ถามเขาพี่เขาถามไม่ถึงที่บอกแม่ ถามเขาอยู่เขาบอก ไม่รู้เรื่อง
รถยังจอดนิ่งอยู่ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาที ออกเดินทาง มุ่งหน้าเชียงใหม่สำหรับขบวนห้าหนึ่ง ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ปลอดภัยถึงที่หมาย ด้วยความสุขสวัสดี ก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝนตก ตั้งแต่หัวค่ำเลย จนป่านนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วยังไม่หยุด ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาที ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็กราบลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ